ทุกครั้งที่ทำผิดพลาด ทำให้เราไม่ขาดเรื่องเล่าในวัยชรา หลอนสตอรี่สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอกำลังใจเป็นไลค์สัก10ไลค์นะคะ ส่วนใครยังไม่ได้กด Subscribe รีบกดกันก่อนที่จะไปเริ่มฟังเรื่องหลอนๆวันนี้ค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเรื่อง กลับมาแต่วิญญาณ หลายท่านคงเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวสะพรึงขวัญอันเกี่ยวกับการปรากฏตัวของวิญญาณมาบ้าง ไม่มากก็น้อย เรื่องบางเรื่องอาจฟังดูเหลือเชื่อเกินกว่าจะพิจารณาได้ว่า เหตุการณ์ที่มีผู้เล่าหรือถ่ายทอดมาให้ได้รับรู้นั้น เป็นความจริงมากน้อยเพียงใด เนื่องจากประสบการณ์ลี้ลับเหล่านี้ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเฉพาะตัวเฉพาะบุคคล จึงยากที่จะพิสูจน์ให้ผู้อื่นคล้อยตามได้ ด้วยเหตุนี้หากมีใครสักคนมาเล่าหรือบอกกล่าวเรื่องระทึกขวัญเกี่ยวกับวิญญาณให้เราฟัง สิ่งเดียวที่เราจะสามารถสร้างน้ำหนักความเชื่อถือในเรื่องดังกล่าวให้ดีที่สุดก็คือ ความน่าเชื่อถือของตัวผู้ประสบเหตุนั่นเอง ผู้เล่าเขาเคยได้รับฟังประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณเรื่องหนึ่ง นับว่า ชวนขนพองสยองเกล้าพอดู ซึ่งถ้าหากเรื่องที่ได้รับฟังมานี้ออกมาจากปากเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันก็คงคิดว่า บางทีน้ำหนักความน่าเชื่อถืออาจจะไม่มากพอที่จะนำมาเขียนหรือเล่าสู่กันฟังได้ หากแต่เรื่องทั้งหมดที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ของผู้ใหญ่ ซึ่งผู้ที่เล่ามานี้ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างสูงท่านหนึ่ง อีกทั้งยังเป็นข้าราชการมีตำแหน่งใหญ่โตพอสมควร จึงน่าเชื่อถือได้ว่าท่านคงไม่กุเรื่องอย่างนี้มาเล่าให้ฟัง เพียงเพื่อสร้างความเพลิดเพลินอารมณ์เป็นแน่แท้ ผู้ที่เล่านั้นเชื่อว่า สิ่งที่ท่านผู้นี้ถ่ายทอดให้ฟังนั้นเป็นเรื่องจริง และเป็นเรื่องจริงที่ชวนขนหัวลุกมากเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา ขณะนั้น คุณชัยวัฒน์ เพิ่งเรียนจบจากคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาใหม่ๆ ยังไม่ได้สอบบรรจุเข้าเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้แต่อย่างเช่นปัจจุบัน คุณชัยวัฒน์เล่าว่า การใช้ชีวิตวัยหนุ่มของท่านในสมัยนั้น ก็คล้ายๆกับวัยรุ่นทั่วไป คือมีการคบหาเพื่อนฝูง มีการเที่ยวเตร่กันตามหมู่พวก และมีการแบ่งแยกเป็นก๊วนๆ สุดแต่ใครจะมีความสนิทสนมกับเพื่อนที่มีลักษณะนิสัยแบบไหนเป็นพิเศษ หรือลักษณะความนิยมมีรสนิยมใกล้เคียงกัน กลุ่มเพื่อนที่คุณชัยวัฒน์เลือกคบหาและมีความผูกพันแน่นแฟ้นกันเป็นอย่างมาก มีอยู่ด้วยกันประมาณ6คน แต่ละคนมีความสนิทสนมกันถึงขั้นที่เรียกได้ว่า ใครจะไปมาหาสู่บ้านเพื่อนในกลุ่มคนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เนื่องจากพ่อแม่ของทุกคนต่างก็รู้จักเพื่อนๆของลูกเป็นอย่างดี โดยเหตุนี้จึงมีหลายๆครั้งที่คุณชัยวัฒน์เคยไปนอนค้างอ้ามแรมอยู่ที่บ้านของเพื่อน โดยเฉพาะกับเพื่อนคนสนิทที่ชื่อว่าธรรมนุ ซึ่งท่านบอกว่าเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันมากที่สุด คืนนั้นคุณชัยวัฒน์เล่าว่าเป็นคืนหนึ่งในหน้าหนาวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2518 ท่านได้ถูกเพื่อนสนิทที่ชื่อธรรมนุคนนี้ชวนให้ไปนอนค้างที่บ้านใหม่ของครอบครัวเขาซึ่งเพิ่งปลูกสร้างเสร็จและยังไม่เรียบร้อยดี บ้านหลังนี้อยู่ย่านมีนบุรี เป็นบ้านที่พ่อของคุณธรรมนุซื้อที่ดินเปล่าไว้แล้วจ้างช่างมาปลูกสร้างเอง ไม่ได้เป็นบ้านจัดสรรที่มักจะขึ้นตามโครงการเป็นคราวละหลังร้อยหลังคาเรือนเหมือนในสมัยนี้ เมื่อบ้านปลูกเสร็จก็จำเป็นจะต้องมีคนมาคอยนอนเฝ้าเพื่อป้องกันโจรขโมยมางัดแงะเอาอุปกรณ์ต่างๆไป เนื่องจากขณะนั้นคุณพ่อของคุณธรรมนุยังไม่พร้อมที่จะมาทำการย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ จึงมอบหมายให้คุณธรรมนุซึ่งถือว่ายังอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์อยู่เฝ้าบ้านไปพลางๆก่อน และอีกประมาณ1 เดือนหลังจากนั้นจึงค่อยย้ายครอบครัวเข้าไปอยู่เป็นการถาวร ในระหว่างนั้น คุณพ่อของคุณธรรมนุอนุญาตให้ลูกชายพาเพื่อนๆมาอยู่ด้วยได้ จะได้คอยช่วยกันสอดส่องดูแล โดยที่บ้านใหม่หลังนั้น มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น มีน้ำประปาและไฟฟ้าก็ยังต้องอาศัยพ่วงกับบ้านข้างเคียง การพักอาศัยในบ้านหลังนี้จึงต้องอยู่ด้วยความเกรงใจเพื่อนบ้านเพราะใช้น้ำใช้ไฟของเขา จึงต้องใช้กันอย่างประหยัดที่สุด บ้านทั้งบ้านจึงมีแต่ไฟที่เปิดเท่าที่จำเป็นเพียง3ดวงคือบริเวณหน้าบ้านดวงหนึ่ง ในห้องโถงกลางบ้านซึ่งใช้เป็นที่นอนดวงหนึ่ง และในห้องน้ำดวงหนึ่ง กับมีโทรทัศน์เก่าๆเอาไว้ให้ดูแก้เหงาอีกเครื่องเดียวเท่านั้น ในช่วงสัปดาห์แรกที่คุณชัยวัฒน์มาอยู่กับเพื่อนในบ้านหลังนี้ พ่อแม่และน้องชายของคุณธรรมนุมักจะแวะเวียนมาหาอยู่เสมอ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน เพื่อความสะดวกในการติดต่อระหว่างกันมากขึ้น พ่อของคุณธรรมนุก็ขอพ่วงสายโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านมาติดตั้งไว้ในบ้านหลังใหม่เพื่อเอาไว้ใช้รับสายชั่วคราวเครื่องหนึ่งแต่ไม่อนุญาตให้ใช้ในการโทรออก โทรศัพท์เครื่องนี้ตั้งอยู่ในห้องโถงกลางบ้าน ซึ่งใช้เป็นห้องนอนนั่นเอง ค่ำวันนั้นหลังจากที่คุณชัยวัฒน์เสร็จจากการไปตระเวนเดินหางานทำ ท่านได้กลับมาถึงบ้านใหม่ของคุณธรรมนุเมื่อเวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษ แต่ปรากฏว่าเมื่อกลับมาถึงก็ไม่ได้พบกับคุณธรรมนุ พบแต่เพียงข้อความสั้นๆซึ่งเขียนใส่กระดาษวางไว้บนหลังทีวีว่า รีบออกไปธุระ จะกลับมาถึงประมาณ 4 ทุ่ม ตอนนั้นคุณชัยวัฒน์บอกว่าท่านไม่ได้ใส่ใจอะไรกับข้อความที่เพื่อนเขียนบอกไว้ เสียดายอยู่นิดเดียวก็คือ ท่านไม่ได้ซื้ออาหารติดไม้ติดมือมาจากร้านค้าหน้าปากซอยเพราะตามปกติแล้วคุณธรรมนุมักจะพานั่งซ้อนท้ายรถเครื่องออกไปหาอาหารค่ำรับประทานกันที่ร้าน ซึ่งสะดวกสบายกว่าจะหอบหิ้วเข้ามา คุณชัยวัฒน์จึงอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอนดูโทรทัศน์ไปพลางๆอยู่คนเดียว ระหว่างรอการกลับมาของเพื่อนรักในอีกชั่วโมงเศษข้างหน้า กระทั่งเวลาล่วงเลยไปประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าคุณธรรมนุจะกลับมาสักที คุณชัยวัฒน์จึงเห็นว่า จะเดินออกไปหาซื้ออาหารที่หน้าปากซอยเพราะขณะนั้นชักเริ่มมีอาการหิวขึ้นมาบ้าง ครั้นจะรอเพื่อนต่อไปก็ไม่รู้ว่าคุณธรรมนุจะกลับมาตอนไหน คุณชัยวัฒน์จึงลุกขึ้นเตรียมตัวและเดินออกไปจากบ้าน แต่เผอิญว่าได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กที่ประตูรั้วซะก่อน ท่านจึงชะเง้อออกไปดูพบว่าเป็นจังหวะที่มีใครบางคนมายืนอยู่หน้าบ้านพอดี ตอนแรกท่านคิดว่าเพื่อนคงจะกลับมาถึงแล้ว แต่พอเดินออกไปด้านนอกเพื่อที่จะไปเปิดประตูรั้วให้ ปรากฏว่าผู้ที่มาถึงไม่ใช่คุณธรรมนุเพื่อนรัก แต่กลับเป็นธนา น้องชายของคุณธรรมนุ ซึ่งก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เมื่อธนาได้รับทราบว่าคุณชัยวัฒน์ กำลังจะออกไปหาซื้ออาหารที่หน้าปากซอยบ้าน ก็บอกว่าให้คุณชัยวัฒน์รอสักครู่เพื่อจะได้ออกไปด้วยกันแต่ขออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สดชื่นซะก่อน คุณชัยวัฒน์ก็เห็นดีด้วยแล้วรอ ทั้งสองคนเดินกลับเข้ามาสู่ตัวบ้านอีกครั้ง จากนั้นธนาก็รีบผลัดเสื้อผ้า เดินไปเปิดไฟห้องน้ำและเข้าไปอาบน้ำ ระหว่างนั้นคุณชัยวัฒน์จึงเปิดทีวีดูอีกครั้งเพื่อเป็นการดูค่าเวลาระหว่างที่รอน้องชายเพื่อน ประมาณเกือบ5 นาทีขณะที่ธนาเข้าไปอาบน้ำเสียงดังสู้สู้ให้ได้ยินอยู่ตลอดเวลานั้น พลันเสียงโทรศัพท์ก็ดังกังวานขึ้น คุณชัยวัฒน์จึงเดินไปรับโทรศัพท์ คิดในใจว่าผู้ที่โทรมาจะต้องเป็นคุณธนุแน่นอน และแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะทันทีที่คุณชัยวัฒน์รับสายเสียงของคุณธนุก็พรั่งพรูออกมาจากโทรศัพท์ให้ได้ยินชัดเจน หากแต่ข้อความที่คุณชัยวัฒน์ได้ยินจากปากเพื่อนรักนั้น ทำให้ท่านแทบจะเข่าอ่อนทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด ตอนนี้ก็อยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกับพ่อแม่มารับศพไอ้ธนามันน้องกูถูกรถชนตายเมื่อตอน4 โมงเย็นนี่เองไอ้วัด คุณชัยวัฒน์เล่าว่าตอนนั้นน้ำเสียงของคุณทำนุเพื่อนรัก สั่นพร่าและขาดขาดหายหายเป็นห่วงๆเนื่องจากเป็นเสียงพูดปนสะอื้น ขณะเดียวกันตัวท่านเองก็ยืนตัวสั่นงันงก มือที่ถือโทรศัพท์ก็เต้นระริก ขนลุกกรูเกลียวแผ่ซ่านไปทั่วสารพางกาย สายตาจับจ้องไปยังห้องน้ำซึ่งอยู่ถัดไปทางด้านหลังไม่กระพริบ เพราะในวินาทีเดียวกันนั่นเองเสียงอาบน้ำดังสู้ๆในห้องน้ำ ยังคงสาดกระทบมาถึงหู ไฟในห้องน้ำที่ธนาเปิดไว้ขณะอาบน้ำ ก็ยังคงเปิดอยู่ให้เห็นทางช่องระบายอากาศด้านบนเหนือวงกบประตู เรียกได้ว่าขณะที่ท่านกำลังรับฟังข่าวร้ายเกี่ยวกับการตายของธนา ตัวผู้ที่ถูกระบุว่าตายไปแล้วยังคงอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนั้น ชั่วอึดใจต่อมาคุณทำนุก็รีบวางสายไป โดยไม่ทันที่คุณชัยวัฒน์จะทันได้พูดอะไรออกไปแม้แต่คำเดียว จากนั้นทุกอย่างภายในบ้านก็ถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงัน เสียงอาบน้ำของธนาก็เงียบหายไป ประตูห้องน้ำค่อยๆเปิดอ้าออก ติดตามมาด้วยเสียงปิดสวิตช์ไฟดังแปะ แต่ปรากฏว่าไม่มีร่างของธนาเดินออกมาจากห้องน้ำ มีแต่ความว่างเปล่าที่ทำให้คุณชัยวัฒน์ ถึงกับขนหัวลุกชาวาบเสียวไปถึงสันหลัง คุณชัยวัฒน์เล่าว่า ขณะนั้นถึงแม้ว่าท่านกำลังตกอยู่ในภาวะที่ทั้งตกใจและหวั่นหวาดสุดขีด แต่เพื่อความกระจ่างชัดในเรื่องนี้ ท่านจึงได้ตัดสินใจ เดินเข้าไปดูที่ห้องน้ำนั้นอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ซึ่งก็ได้พบว่าภายในห้องน้ำนั้นแห้งสนิทปราศจากร่องรอยของการอาบน้ำ ทั้งที่เสียงน้ำ ตักรดตัวสู้ๆเพิ่งสิ้นสุดลงเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี่เอง ทุกอย่างก็กระจ่างชัดโดยไม่ต้องรีรอให้หาคำตอบใดๆเพิ่มเติมอีก คุณชัยวัฒน์รีบปิดบ้านเพ่นอ้าวออกจากที่นั่น แล้วไปสมทบกับคุณธรรมนุและครอบครัวที่บ้านหลังเก่าเพื่อช่วยกันตระเตรียมงานศพของธนา ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่วันรุ่งขึ้นเป็นต้นไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้แอดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปต่อไปอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ